เย่เนาะทุกคน
เพราะว่า ข่อยหูสาเหตุอยู่ ข่อยหูสาเหตุแล้วก็ฉีดอยู่หั่นนะยายใช่ป่ะ
มา อันนี้อีกแล้วนะทุกคน
เพราะว่าเขาฉีดยามาพักผ่อนจักสองสามมื้อ
อืม
อันนี้มาฉีดมาปั๊บจะเฮ็ดเวียกปั๊บเนี่ย
ใส่กระจกเพิ่ม
เบี้ยบวมเนี่ย
เออ
บวมมือเราบวมปวดที่บัดนี้ขา
นั่นคือห้องพักเอง ที่
แต่แต่อยู่
กับพ่อขาบัดนี้
พังไปแล้ว
แต่อยู่ซื่อเขาก็นอกเนาะแล้วมีแม่แล้วมี
แล้วมีโรคเก่าอยู่บ่แม่นสิก็เป็นโรคเก่า
บ่
ลูก
เออโรคเราก็เอาให้หมอเบิ่งอยู่
อืม
โรคเราก็ให้เบิ่งยาแล้วก็ให้เบิ่งละก่อนเขาสิฉีดก็ได้ ก่อนเขาสิฉีดแล้ว
แต่ใส่อยู่ชื่น ชื่นชอบนี่บ่
อืม
ต้ม
เราบอกเขาสิฉีดอยู่ เขาบ่ได้ฉีดให้เฮาโลด
เจ้าหอดคิ้วไป
หอจิ้วแม่พันลง
เจ้าไปลงมา
ว่า สิลงไหม
ของข่อยลงไว้เต้นโดนน้ำมันได้สีอยู่
เย่ว่า เย่ว่าเอามีหาขวดพุ่นว่าหั่น
อืม
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่มันนำหาเอิ้นอยู่นี่ไอ้คนฉีด
เออ
ผู้ใด
ไม่ใช่สุวรรณได้ได
เอ้
หาขวดพุ่นมันว่ายังอยู่
ผู้ใดว่า
ยังรอบน้ำมันอีดา
เอ้
รอบที่มันฉีดมามันยังอยู่เขา
แม่ของยายนี่หอยังขั้นใด
อยากเขายี่ห้อยังเขาก็บ่ฉีดรถดอกเขาเบิ่งเฮาอยู่โลกอยู่
เอ้
เขาบ่ได้ร้อยฉีดเฮาโลดดอก
เขาตรวจร่างกายก่อนมันบ่
อืมว่าร่างกายเขาเบิ่งยาเฮาพร้อม
มึงมาท่าไปจีเนี่ยกับซีโนแวคซีโนแวค ซีโนแวค
ซิซิโนแวค
ที่รุนแรงหรือว่าแม่สิไม่เทศไหนไม่เข้านั่น
ซีโนแวค อืม
นี่โลหยังก็บ่ติดนี่แม่งที่ตายก็ตายโลด
ซิโนแวค
ผู้ใหญ่ว่า ใหญ่ใหญ่ข่อยว่า
หันมุข่อยว่าผ้าเขามาเจ้าบ่เป็นหรอกแม่
ฉีดไปก็เองใช่ไหม
พอดีพี่พูดกับยายนะ
กันข่อยว่าผ้าเขามาเจ้าบ่ได้เป็นหรอกเจ้าอยู่แต่เฮียน
นั่นแล้ว
นอกจากข่อยสิพาเจ้าข้าเขามาหาเจ้า
แม่นอยู่ เพราะว่าลูกสาวไปข้างนอก
อืมข่อยนี่มันเล่ร่อนไปทั่ว
แม่น
ข่อยตายข่อยก็ตายก่อนเจ้า
ว่าได้บอก เล่าเขาเล่าเขาอยู่เนี่ยเอาไปวัดมันว่า
เออ
หันมาเขาไม่นี่แหละ เสียงมันเกิดเขา
เอ๊
เที่ยวออกเที่ยวเขา เดี๋ยวมันกับเขามาก วันจันทร์ยังที่ได้ไป
ปวดให้เจ้ามากอะไรลูกลูกหลานก็ได้
แม่นบ่ จะแล่นออกแล่นเขา
คนมาเฮียน
ไม่
คนแปลกหน้ามาดู
ไม่มีเพื่อนเนาะทุกคน
เพราะว่า
เพราะว่า
เหี้ยมันมากแต่มาสารคามเนาะ
เราต้องใช้เน็ตเดียวกัน
เขาว่า
ถึงจะได้เล่นกับเพื่อน
เขาว่าเขาป้องเขาป้อง
นี่มันเล่นคู่ได้
แล้วมาทำไม
คนน้องมันนี่ยากเนาะ
มันบอกเขาว่าจะเกิดเลย มันบอกเขามาหาหมอข่อยเลย
เดี๋ยวเราไปโหลดไหมคะแบบใหม่ก่อนนะคะทุกคน
อืม
แบบเอา
มากันแล้วเขามาเมื่อคืนนี่ คนมาอยู่เฮียนได้บุก
อืม
เนี่ย
ก็ได้
ไมครับแบบคนจริง
ก็เลยต้องจะทาเอาไปต้มเสียงได้นอนอยู่หันเลย
บ๊ายบาย
อืม ไปหาเจ้าบ่เห็นเลยเนาะคิดว่าเจ้าเขามาในบ้าน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เขาแล้วว่าเขาแล้วเองแล้วกินต้มเสียงนั่นพวกนี้นอนอยู่หันเพื่อน
อืม
ว่าในหัวมันต้มเสียงส่วนพวกก็ง่ายสองคนกิน
อืม
ต้มเสียงไม่ได้เหลือ แม่แม่ก็กิน
บ๊ายบาย
ต้มเสียงก็มกน้ำไม้